คุณแม่ขอแซบเอ๋พรทิพย์นุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นปังรับลมทะเลทำเอาคนที่ติดตามอินสตาแกรมต้องอ้าปากร้องแม่เจ้าโว้ยกันยกใหญ่สำหรับนักแสดงสาวเอ๋พรทิพย์สกิดใจดีกรีคุณแม่ลูกสองเมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ถือโอกาสดีใช้เวลาในช่วงวันหยุดเดินทางไปพักผ่อนดับร้อนแบบส่วนตัวส่วนตัวด้วยการล่องเรือชื่นชมความงามของเกาะพีพีก่อนที่จะเปิดโหมดเซ็กซี่หลังปล่อยเซตภาพสุดเด็ดแบบไม่มีกั๊กลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวอวดความแซ่บเป๊ะปังในชุดว่ายน้ำตัวจิ๋วยืนโพสท่าเผ็ดโชว์เรียวขาขาวออร่ากระจายแข่งกับวิวสวยๆกลางทะเลพร้อมกับแนบแคปชั่นแม่ขอวันหนึ่งที่รับรองว่าใครเห็นต้องมองกันตาค้างจนต้องร้องดังๆว่าคุณพระนี่มันหุ่นของคุณแม่ลูกสองจริงเหรอเนี่ยงานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆชาวโซเชียลต่างพร้อมใจกันกดไลค์ให้กับความสวยแซ่บของสาวเอ๋กันอย่างล้นหลามขอขอบคุณภาพเอ๋พรทิพย์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว INN News ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ